ฟังครับ ฉัน บอกเท่าที่คิดได้ เราจะได้ให้สมาชิกทุกคนไปอ่านหนังสือวรรณคดีที่ตัวเองสนใจ อย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่องแล้วนำเรื่องที่อ่านมาเล่าให้เพื่อนฟัง เราเรียกกิจกรรมนี้ ว่าช่วยกันอ่านวานมาฟังค่ะ มะปรางช่วยอธิบายเพิ่มเติม หนูคิดว่าจะเป็นกิจกรรมที่ดีมาก แล้วพวกเราคงทำได้ แน่นอนครูเชื่อว่าพวกเธอทำได้ และจะทำได้ดีด้วย ครูขอเข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยคนก็แล้วกัน ครูจันฉายพูด และยิ้มอย่างยินดี ฉันกับมะปรางร้องไชโยออกมาพร้อมกัน นึกไม่ถึงว่าสิ่งที่ คิดไว้จะดำเนินไปด้วยดีอย่างนี้ ฉันคิดถึงเธอมากผมแกะ คิด ว่าจดหมายฉบับนี้คงทำให้เธอดีใจและพลอยยินดี ในความสำเร็จเบื้องต้นของพวกเรา ฉันขอจบจดหมายไว้แค่นี้ก่อน เพราะได้เวลาที่จะร่วมประชุม เตรียมจัดกิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟัง ครั้งแรกของชมรมคนรักวรรณคดีแล้ว ไว้ฉบับหน้าฉันจะเขียน มาเล่าความคืบหน้าให้ฟังอีก หวังว่าเธอคงมีความสุขและสบายดีนะเพื่อน รักและคิดถึงเสมอชาลี เพื่อนเก่าของเธอ ปรฉันขออวดทิ้งท้ายสักหน่อยว่า สมาชิกทุกคนพร้อมใจกันเลือกให้ฉันเป็นประธานชมรม ส่วนมะปรางเพื่อนรักของเราได้ตำแหน่ง เลขานุการ ขอบคุณครับ